ธรรมนิยายชุดสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องความหลงในสงสาร บทที่สิบเอ็ด แหวนมรกตล้อมเพชร เจ้าทุกข์รายต่อไปเป็นบุรุษวัยกลางคน ท่านพระครูรู้สึกคลับคล้ายคลับคลาว่าเคยเห็นหน้ามาก่อน หากก็นึกไม่ออกว่าเคยเห็นที่ไหน บุรุษนั้นกราบสามครั้งแล้วเอ่ยขึ้นว่า หลวงพ่อจำผมได้ไหมครับ ที่ผมกับภรรยาเข้าไปขอยืมเงินในบ้านเศรษฐี แล้วถูกเจ้าของบ้านไล่ออกมาต่อหน้าหลวงพ่อ แต่หลวงพ่อเมตตาผมกับภรรยาและได้ให้คนขับรถนำเงินมาให้ผมหนึ่งพันบาท ถ้าไม่ได้หลวงพ่อช่วยไว้ในวันนั้นผมกับภรรยาคงไม่มีค่ารถกลับนครพนม ผมไม่เคยลืมบุญคุณของหลวงพ่อเลย วันนี้ผมตั้งใจมาทำบุญกับหลวงพ่อหนึ่งแสนบาท ผมขอถวายส่วนตัว หลวงพ่อจะนำไปทำอะไรก็ได้ เขาถวายซองสีน้ำตาลบรรจุปัจจัยหนึ่งแสนท่านรับไปวางไว้ทางซ้ายมือแล้วพูดว่า วันนั้นอาตมามีเงินอยู่พันเดียวโยมเขาใส่ย่ามมาให้ถ้ามีมากกว่านั้นก็จะให้โยมอีก ยังพูดกับคนขับรถว่าถ้ามีสักหมื่นก็จะให้โยมทั้งหมด เศรษฐีบ้านนั้นช่างใจร้ายใจดำ ไล่โยมสองคนต่อหน้าพระภิกษุ อาตมาไม่นิยมชมชอบคนไร้เมตตาและตั้งใจว่าจะไม่ขอไปเหยียบบ้านหลังนั้นอีก หลวงพ่อรู้จักกับเขามานานแล้วหรือครับ เศรษฐีจากนครพนมถาม เพิ่งจะรู้จักกันวันนั้นนั่นเองอาตมาไปเทศที่โรงงานยาสูบเขามาฟังเทศแล้วก็เลยนิมนต์อาตมาไปดูบ้านเขา บ้านออกกว้างขวางใหญ่โตแต่เจ้าของบ้านกลับคับแคบเห็นแก่ตัว ไม่สมกับบ้านเลย โยมไปยังไงมายังไงล่ะถึงได้เข้าไปในบ้านนั้นได้ ท่านถาม ผมถูกเพื่อนหลอกมาจากนครพนมครับเขาบอกว่าจะให้นำเงินมาลงทุนทำธุรกิจกัน ผมก็ถอนเงินสดมาหนึ่งล้านเพื่อจะมาลงทุนกับเขาแต่ถูกเขาหลอกเอาเงินไปหมด แล้วเขาก็หายตัวไปทิ้งให้ผมกับภรรยารออยู่ที่โรงแรม ผมต้องถอดนาฬิกาข้อมือออกขายเพื่อนำเงินมาจ่ายค่าโรงแรมซึ่งแพงมาก รอเพื่อนอยู่หลายวันจนเงินหมดเลยบากหน้าเข้าไปขอยืมเงินบ้านนั้นแล้วก็ถูกไล่ออกมาอย่างที่หลวงพ่อเห็นนั่นแหละครับ แล้วตอนนี้เพื่อนเขานำเงินมาคืนหรือไงถึงได้มาถวายอาตมาตั้งแสนน่ะ เขาไม่ได้นำมาคืนหรอกครับเพราะตั้งแต่วันที่เขาเอาเงินผมไปหนึ่งล้านบาทเขาก็ไม่มาให้เห็นหน้าอีกเลย เงินนี้ได้มาจากการอธิษฐานครับ คือเมื่อผมกับภรรยากลับไปถึงนครพนมแล้วก็ระลึกนึกถึงบุญคุณของหลวงพ่อที่ช่วยเราให้มีค่ารถกลับบ้าน ผมจึงอธิษฐานจิตทุกคืนก่อนนอนว่า ขอให้มีเงินมาถวายหลวงพ่อหนึ่งแสนบาท พอดีมีลูกหนี้นำเงินมาใช้คืนหนึ่งแสน ผมเลยนำมาถวายหลวงพ่อ ผมไม่ได้คิดว่าจะถวายแค่นี้นะครับ ถ้าผมมีก็จะนำมาถวายอีกเพราะหลวงพ่อมีบุญคุณกับผมมากมายเหลือเกิน อย่าคิดว่าเป็นบุญเป็นคุณอะไรเลยแล้วทำไมต้องถวายมากมายอย่างนี้ อาตมาให้โยมแค่พันเดียว ใครไม่รู้เขาจะหาว่าอาตมาค้ากำไรเกินควรท่านพูดยิ้มยิ้ม รู้ว่าต่อไปเศรษฐีผู้นี้จะร่ำรวยยิ่งกว่าเศรษฐีที่นิมนต์ท่านไปดูบ้านทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะเขาเป็นคนมีกตัญญูกตเวทิตาธรรมประจำใจนั่นเอง ผมเห็นจะต้องกราบลาก่อนละครับ อ้อภรรยาผมฝากกราบนมัสการหลวงพ่อด้วยโอกาสหน้าเขาจะมาเข้ากรรมฐานครับ อาตมายินดีต้อนรับ แล้วโยมมายังไงล่ะ ผมมารถส่วนตัวครับมีคนขับมาด้วยก็รออยู่ที่รถครับ ถ้าอย่างนั้นก็ไปเรียกเขามาทานข้าวก่อน ได้เวลารับประทานอาหารแล้ว ข้าววัดป่ามะม่วงขลังนะใครรับประทานกลับไปรวยทุกคน เอาละญาติโยมไปรับประทานอาหารกันก่อน มีอะไรค่อยว่ากันใหม่ในช่วงบ่าย ท่านบอกให้ญาติโยมไปรับประทานอาหารพวกเขาจึงลุกออกไปอย่างว่าง่ายเพราะอยากรวยด้วยกันทุกคน เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงลุกจากอาสนะ นำปัจจัยขึ้นไปเก็บ วันนี้มีผู้ถวายปัจจัยสองรายคือพันโทถวายมาห้าร้อยบาท อีกรายเป็นเศรษฐีตกยากถวายมาหนึ่งแสนบาท รายแรกถือเป็นของสงฆ์เพราะผู้ถวายมิได้ระบุว่าถวายส่วนตัวเหมือนรายที่สอง ใจส่วนนี้จึงเป็นของกลางที่ท่านจะนำไปใช้จ่ายในกิจการของสงฆ์ ส่วนปัจจัยหนึ่งแสนบาทผู้ถวายระบุว่าถวายส่วนตัวท่านมีสิทธิ์ที่จะใช้จ่ายได้ตามอัธยาศัย ท่านจะนำปัจจัยจำนวนนี้ไปทำบุญที่ประเทศอินเดีย เป็นอันว่าสิ่งที่ท่านอธิษฐานจิตไว้ได้บรรลุผลสำเร็จตามที่มุ่งหมายแล้ว ช่วงบ่ายท่านพระครูลงรับแขกอีก ผู้คนมากันแน่นกุฏิยิ่งกว่าช่วงเช้า เจ้าทุกรายแรกของช่วงบ่ายเป็นบุรุษวัยห้าสิบเศษ เข้ามากับสตรีสองคน บุคคลทั้งสามกราบท่านพระครูแล้วบุรุษนั้นจึงพูดขึ้นว่า หลวงพ่อจำผมได้หรือเปล่าครับผมชื่อวันชัยเคยไปฟังหลวงพ่อเทศที่โรงงานยาสูบ และเดินมาส่งหลวงพ่อที่รถตอนหลวงพ่อเทศเสร็จ ท่านพระครูพอจะนึกออก วันนั้นมีคนเดินมาส่งท่านที่รถหลายคน ท่านจำได้ไม่หมดทุกคน กระนั้นก็ถามเขาว่า แล้วโยมมากันยังไงทานข้าวหรือยัง เรียบร้อยแล้วครับผมขับรถมากับภรรยาและเพื่อนของเขาครับ เขาแนะนำสตรีที่มาด้วยว่าคนหนึ่งคือภรรยาอีกคนเป็นเพื่อนของภรรยา โยมเคยมาวัดนี้หรือเปล่าท่านสมภารถาม ไม่เคยครับเพิ่งจะมาเป็นครั้งแรก คือผมมีเรื่องจะกราบเรียนปรึกษาหลวงพ่อครับ พี่สาวของเพื่อนภรรยาผมกำลังป่วยหนัก อยู่ห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลศิริราช หมอบอกว่าไม่รอดแน่ ภรรยาจึงพาเพื่อนเข้ามาขอคำแนะนำจากหลวงพ่อว่าจะมีทางใดบ้างที่จะช่วยชีวิตพี่สาว เขามีพี่สาวคนเดียวครับ พ่อแม่ก็ไม่มีแล้ว ถ้อยคำของสามีเพื่อนทำให้น้องสาวของคนป่วยถึงกับน้ำตาซึม พี่สาวโยมป่วยเป็นอะไรล่ะ ท่านถามเพื่อนของภรรยาในวันชัย เป็นมะเร็งค่ะ หมอบอกว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายถึงอย่างไรก็ไม่สามารถรักษาให้หายเป็นปกติได้ หมอบอกให้ดิฉันทำใจแต่ดิฉันทำใจไม่ได้ค่ะ แล้วน้ำตาก็ไหลออกมาจนได้ ตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่ ห้าสิบแปดค่ะแก่กว่าดิฉันสองปี หล่อนตอบ โยมมีรูปถ่ายของเขาหรือเปล่าเผื่ออาตมาจะบอกได้ว่าเขาหมดอายุหรือยัง เพื่อนของภรรยาในวันชัยรีบเปิดกระเป๋าถือหยิบรูปพี่สาวส่งให้ท่าน สมภารวัดป่ามะม่วงรับภาพนั้นมาดูแล้วพูดว่า อาตมาดูหน้าแล้วเขาจะต้องตายเมื่ออายุเลยหกสิบไปแล้ว ห้าสิบแปดยังไม่ตาย เอาอย่างนี้อาตมาจะเจรจาต่อรองกับพญายมราชดู ท่านชื่อท้าวเวสสวรรณ อาตมารู้จักกับท่านตอนรถคว่ำคอหัก ท่านเพ่งไปที่รูปถ่ายประเดี๋ยวหนึ่ง แล้วจึงหลับตาทำปากขมุบขมิบ ญาติโยมที่นั่งอยู่ณที่นั้นต่างพากันคิดว่าท่านบริกรรมคาถา หากความจริงท่านกำลังเจรจาต่อรองกับพญายมราช ท่านท้าวเวสสวรรณโยมคนนี้เขายังไม่สิ้นอายุทำไมเขาจะต้องตายล่ะ อาตมาดูหน้าเขาแล้วเขายังไม่สิ้นทั้งอายุทั้งกรรม แล้วทำไมจะต้องตาย พญายมราชตอบว่า พระคุณเจ้าเคยได้ยินอุปัจเฉทกกรรมไหม โยมคนนี้ต้องตายด้วยอุปัจเฉทกกรรมคือตายด้วยอุบัติเหตุต่างๆมาตัดรอนทั้งที่ยังไม่สิ้นอายุและยังไม่สิ้นกรรม ถ้าอย่างนั้นอาตมาจะบอกให้เขาเจริญพระกรรมฐานต่ออายุ ท่านอนุญาตนะ ที่อาตมาท่านยังอนุญาตเลย พระคุณเจ้าทำให้ผมลำบากใจอีกแล้ว แต่เอาเถอะในเมื่อพระคุณเจ้าอุตส่าห์ขอ ผมก็ต้องอุตส่าห์ให้ พระคุณเจ้าบอกเขาก็แล้วกันว่า นอกจากเจริญพระกรรมฐานแล้ว ต้องทำบุญต่ออายุทุกปี เหมือนที่พระคุณเจ้าทำอยู่ ผิดสัญญาเมื่อไร เมื่อนั้นผมจะให้ยมทูตไปเอาตัวมา ท่านพระครูลืมตา คืนรูปให้เพื่อนของภรรยานายวันชัย แล้วพูดว่า อาตมาเจรจาขอต่ออายุให้เขาแล้ว พญายมราชบอกว่าต้องทำบุญต่ออายุทุกปี โยมพากันกลับไปที่โรงพยาบาลได้แล้ว ให้บอกเขาว่าเมื่อหายป่วยต้องมาเข้ากรรมฐานที่วัดนี้ ท่านสั่งการ ขอบพระคุณหลวงพ่อมากค่ะ น้องสาวคนป่วยกล่าวขอบคุณ ถวายปัจจัยแล้วจึงกราบลาเพื่อไปดูพี่สาวที่โรงพยาบาลศิริราช หลวงพ่อครับ ลูกสาวผมหายไปสองเดือนแล้วครับ ผมจะไปตามที่ไหนดี หลวงพ่อกรุณาบอกด้วยว่าเขาอยู่ที่ไหน ผมจะได้ตามไปเอาเลือดชั่วๆของมันออกมาดูเล่นสักหน่อย คนเป็นพ่อวัยสี่สิบเศษกราบเรียนด้วยอารมณ์โกรธที่ยังประทุอยู่ในอก ถ้าจะทำอย่างนั้นอาตมาไม่บอกหรอก เดี๋ยวจะพลอยบาปไปด้วย ท่านเจ้าของกุฏิตอบเสียงเรียบ บุรุษนั้นแค้นใจในลูกสาวนัก ถึงกับร้องไห้ออกมา หลวงพ่อครับ ผมเลี้ยงลูกไม่ได้ดี มันเป็นกรรมอะไรครับ เขาถามเสียงปนสะอื้น โยมใจเย็นๆ ไม่ต้องร้องไห้ ลูกผู้ชายเขาไม่ร้องไห้กัน เป็นผู้ชายต้องเข้มแข็งอดทน เอาละ เรื่องลูกสาวไม่เป็นไร เขาหมดกรรมก็จะกลับมาเอง ท่านรู้ว่าลูกสาวของบุรุษผู้นี้เป็นเด็กใจแตก หนีไปอยู่หอพักกับเพื่อนผู้ชาย เพลิดเพลินในกามคุณจนลืมพ่อแม่ อีกนานไหมครับกว่าเขาจะหมดกรรม อีกสองปี ท่านพระครูตอบ ท่านเห็นว่าเด็กสาวผู้นี้เมื่อถูกเด็กหนุ่มเบื่อและไล่ให้ออกไปจากชีวิตของเขา หล่อนก็จะไปหาเพื่อนชายคนใหม่ต่อไปอีก เพราะกำลังหลงระเริงในรูปรสกลิ่นเสียงและสัมผัส ผมจะมีทางช่วยลูกได้ไหมครับ คือช่วยให้เขากลับมาเร็วขึ้น เขาจะกลับมาภายในสามเดือน ถ้าโยมกับพวกบ้านช่วยกันสวดมหาเมตตาใหญ่ทุกคืน นี่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ ท่านหยิบหนังสือสวดมนต์ส่งให้และอธิบายว่า เมื่อสองปีที่ผ่านมา โยมคนหนึ่งเข้ามาบอกว่าลูกชายหายไปหลายปีแล้ว อาตมาก็เลยแนะนำให้เขาไปขอลอกบทมหาเมตตาใหญ่ ซึ่งสมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์ท่านพิมพ์ไว้ มีที่นั่นแห่งเดียวที่อื่นไม่มี เขาก็เชื่ออาตมา สวดได้สามเดือนลูกชายก็กลับ เขาเกิดศรัทธาจึงพิมพ์ออกมาถวายอาตมาห้าร้อยเล่ม อาตมาก็แจกญาติโยมไปหลายคนแล้ว ถ้าลูกสาวผมกลับมาภายในสามเดือนผมจะพิมพ์มาถวายหลวงพ่ออีกห้าร้อยเล่มครับ คนลูกสาวหายปวารณา ท่านพระครูจึงเล่าถึงความเป็นมาของบทสวดนี้ให้ญาติโยมฟังว่า มหาเมตตาใหญ่นี้เป็นบทสวดของเทวดาคือพวกเทวดาเขาสวดกัน ที่อาตมารู้เพราะเมื่อก่อนมีแม่ชีรูปหนึ่งมาอาศัยอยู่ที่ศาลาการประเรียนหลังเก่า โน่นหลังโน้นท่านชี้ไปที่ศาลาการประเรียนหลังเก่าซึ่งตั้งอยู่ทางด้านตะวันตกติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา แม่ชีก็มาบอกอาตมาว่าเทวดามาชวนสวดมนต์ทุกคืน เทวดามาตอนไหนโยมรู้หรือเปล่า ท่านถามบุรุษที่มีลูกสาวใจแตก ไม่ทราบครับ แต่น่าจะเป็นตอนกลางคืนเขาตอบ ตอนเที่ยงคืนกับหนึ่งนาที ท่านพระครูเฉลย หลวงพ่อจะแน่ใจได้อย่างไรคะว่าแม่ชีพูดความจริง สตรีคนหนึ่งทักท้วงขึ้น แม่ชีเขาถือศีลตั้งแปดข้อเขาจะโกหกทำไม สมภารวัดป่ามะม่วงแก้ต่างให้แม่ชีก้อนทองปานเนนผู้ซึ่งลาจากโลกไปหลายปีแล้ว หนูก็ไม่ได้หมายความว่าแม่ชีโกหก แต่อาจเป็นไปได้ว่าแกอาจแก่จนหลงเลยพูดอะไรไปตามเรื่อง ถึงแม่ชีจะแก่แต่ก็ไม่หลง ทำไมถึงไม่หลงรู้ไหม เพราะแม่ชีเขาเจริญสติปัฏฐานสี่คนที่เจริญสติอยู่เป็นนิจจะไม่หลงลืมจะสติดีไม่ฟั่นเฟือนเลื่อนลอย ท่านถามเองตอบเองเสร็จ หลวงพ่อทราบได้อย่างไรคะว่าสิ่งที่แม่ชีพูดเป็นความจริง หญิงสาวยังอยากเอาชนะ หล่อนหารู้ไม่ว่าไม่มีใครในโลกที่จะเอาชนะท่านพระครูเจริญแห่งวัดป่ามะม่วงได้ อาตมาก็พิสูจน์นะสิ พิสูจน์ด้วยการย่องมาแอบอยู่ใต้ถุนศาลานึกเสียวๆอยู่เหมือนกัน หลวงพ่อกลัวผีหรือคะ หล่อนเข้าใจว่าท่านคงกลัวผี อาตมาไม่กลัวผีแต่นึกเสียวๆกลัวแม่ชีจะปัสสาวะมารดศีรษะเพราะไปซุ่มอยู่ใต้ถุนศาลามืดๆคำตอบของท่านทำให้คนฟังหัวเราะทั้งกุฏิ แล้วแม่ชีปัสสาวะมารดหรือเปล่าครับบุรุษหนึ่งถามขึ้น เปล่าอาตมาคิดมากไปเอง แต่อาตมาได้ยินเรื่องที่เทวดาคุยกับแม่ชีนะ ได้ยินหมดแล้วก็กลับไปจดไว้ว่าจะจริงตามนั้นหรือเปล่า ปรากฏว่าจริงทุกเรื่อง เทวดาบอกแม่ชีว่าถ้าบ้านไหนเจ้าของบ้านสวดมนต์ทุกวัน เทวดาจะรักษาและมาช่วยสวดมนต์ด้วย อาตมาก็เลยถือโอกาสถามเทวดาบ้าง ถามว่าทำไมวัดหลวงพ่อโสธรได้เงินมาก ทำไมวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชวัดไร่ขิงวัดเกตชัยโยวัดพระนอนจักรีทำไมถึงได้เงินน้อยกว่าวัดหลวงพ่อโสธร เทวดาตอบว่าหลวงพ่อโสธรมีเทวดารักษาสิบหกองค์ ส่วนวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชวัดไร่ขิงวัดเกตชัยโยวัดพระนอนจักรีมีเทวดารักษาแค่สิบองค์ วัดเขาตะคราววัดบ้านแหลมก็มีสิบองค์ อาตมาถามเทวดาอีกว่าถ้าอาตมาจะขอยืมหลวงพ่อโสธรมาไว้วัดป่ามะม่วงจะได้เงินไหม เทวดาตอบว่าไม่ได้เพราะผิดที่ผิดทาง เทวดาบอกว่าคนเรามีเทวดาปกปักรักษา ถ้าคนไหนหมั่นไหว้พระสวดมนต์เทวดาตรงจะรักษา ถ้าบ้านไหนเจ้าของบ้านเป็นคนจิตใจไม่ดีไม่มีศีลธรรมเทวดาพาลจะเข้าบ้านผัวเมียจะทะเลาะเบาะแว้งแตกแยกกัน ถ้าเทวดาตรงแยกย้ายออกไปเทวดาใหม่ยังไม่เข้ามา ผัวเมียที่ไม่เคยทะเลาะกันก็จะทะเลาะกัน บางทีก็ตาย คนจะตายเขาจะไม่มีเงาหัวถ้าญาติโยมเห็นใครไม่มีเงาหัวต้องต่อหัวให้เขา ต่ออย่างไรครับ บุรุษหนึ่งถามอย่างสนใจ ต่อด้วยการพูดว่าสัมปติฉามิ ถ้าพูดแล้วมีเงาไม่ตายแต่ถ้าไม่มีเงา ตายแน่นอน อาตมาพิสูจน์มาแล้ว แม่ชีที่เทวดามาสวดมนต์ด้วยชื่อแม่ชีก้อนทองปานเนน ตอนหลังหลานๆมารับไปอยู่ด้วย หลานของแกมาเล่าให้อาตมาฟังว่าแกตายไปเจ็ดวันตัวยังอ่อน แล้วก็ไม่เคยหลงเพราะเจริญสติปัฏฐานสี่ เทวดาบอกว่าบทสวดมหาเมตตาใหญ่มีที่วัดสุทัศน์แห่งเดียว อาตมาก็ไปขอยืมมาเพื่อทดสอบแม่ชี อาตมาเปิดหนังสือแล้วบอกให้แม่ชีท่อง แม่ชีอ่านหนังสือไม่ออกก็ท่องไปช้าๆใช้เวลาสามชั่วโมงจึงจบ ไม่ผิดสักตัวเดียว ก็สรุปว่าเทวดามีจริง บทสวดมนต์มหาเมตตาใหญ่มีจริง แล้วอาตมาก็ให้คนที่ลูกหายผัวหายเมียหายสวดบทนี้ ก็ปรากฏว่าได้ผลทุกราย แต่ก็มีข้อแม้ว่า อาตมาต้องดูหน้าก่อน ว่าคนนี้กุศลพอไหม ถ้ากุศลไม่พอก็ไม่แนะนำให้สวด ถึงแนะนำไปเขาก็ไม่สวดเพราะเขาไม่มีกุศลอยู่เลย ต้องมีกุศลอยู่อย่างต่ำ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จึงจะได้ผล ท่านสรุป หลวงพ่อคอแห้งหรือยัง ฉันน้ำชาก่อนค่อยเทศต่อ นายสมชายนำชามาถวาย เป็นที่รู้กันในหมู่ศิษย์ใกล้ชิดว่า ชาของสมภารวัดป่ามะม่วงมิได้ทำจากใบชา แต่ทำจากใบของลูกต้นใต้ใบและต้นไมยราบ ได้ฉันชาพอชุ่มคอแล้ว เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงก็ให้คำปรึกษาแก่ญาติโยมต่อไปจนถึงคนสุดท้าย โยมสุนีแอบซุ่มดูลาดเลาอยู่ ครั้นเห็นคนอื่นๆลุกกันออกไปหมดแล้วจึงเข้ามากราบ อ้าวโยมมาตั้งแต่เมื่อไร ท่านเจ้าของกุฏิทักทายด้วยการถาม นายสมชายตอบแทนว่า เจ๊เข้ามาเป็นชั่วโมงแล้วหลวงพ่อมัวคุยเพลินไม่ทันสังเกต หลวงพ่อขายดีจังนะคะคนแน่นกุฏิเลยหนูมารอตั้งสองชั่วโมงแล้วมั้ง โยมสุนีว่า มีธุระอะไรหรือเปล่าหรือว่าจะมาเข้ากรรมฐาน จะว่ามีธุระก็ไม่ใช่ จะว่ามาเข้ากรรมฐานก็ไม่เชิง มาเพราะอยากมามากกว่า คนตอบเล่นลิ้น รับทานข้าวมาหรือยังท่านถามอีก เรียบร้อยแล้วค่ะ หนูทานข้าวที่โรงครัวไปสองจาน จานแรกทานเพราะหิว ส่วนจานที่สองทานเพราะอยากรวย ก็หลวงพ่อบอกว่าใครกินข้าววัดนี้กลับไปรวยทุกคน ยังรวยไม่พออีกหรือท่านตั้งใจประชด เกือบพอแล้วค่ะ ได้อีกสักห้าร้อยล้านว่าจะพอ ตอบประชดเช่นกัน จากนั้นจึงหยิบกล่องกำมะหยี่สีเขียวออกมาถวายท่าน พูดว่า หลวงพ่อช่วยดูแหวนวงนี้ให้หนูหน่อย เฮียเขาทำให้เป็นของขวัญวันเกิดหนู ราคามันแพงเกินหนูเลยไม่กล้าใส่ ท่านพระครูเปิดกล่องออกดู แหวนมรกตล้อมเพชรส่องประกายวาววับแม้ท่านไม่สนใจยึดติดกับสิ่งเหล่านี้ ก็ยังต้องยอมรับว่างามมาก สวยดีนี่ จะถวายอาตมาหรือ ท่านตั้งใจยั่ว ถ้าหลวงพ่อจะเอาไปมั่นผู้หญิงหนูก็จะถวายแต่ถ้าไม่มั่นหนูก็ขอฝากไว้ก่อนแล้วกัน วันหลังจะมาเอาคืน อย่าเลยอาตมาจะไม่อยู่หลายวันจะไปอินเดีย ท่านปฏิเสธ ไม่เป็นไรหลวงพ่อเอาใส่ย่ามไปด้วยก็ได้ถ้าหายหนูก็ไม่ว่า จะดีหรือเอาคืนไปดีกว่า ท่านไม่อยากรับของมีค่าไว้ วันหลังหนูค่อยมาเอาคืนงั้นหนูกราบลา พูดจบก็กราบสามครั้งแล้วลุกออกไป ท่านพระครูยังนึกคำพูดไม่ออกว่าจะบอกโยมสุนีว่าอย่างไร เจ้าของแหวนก็เดินไปที่รถแล้ว ท่านจึงคิดว่าจะเก็บไว้ที่กุฏิจะไม่นำไปอินเดียด้วย กำลังจะขึ้นไปชั้นบนนางสาวต้นหลิวก็เข้ามากราบ หลวงพ่อนั่นกล่องอะไรสวยจังขอหนูดูหน่อย ท่านพระครูจึงวางกล่องกำมะหยี่ลงตรงหน้าหล่อน หญิงสาวเปิดออกดูถึงกับตาลุกวาวโอ้โหสวยจัง หล่อนถือวิสาสะหยิบออกมาสวมที่นิ้วนาง แหมพอดีเลยหลวงพ่อขอหนูได้ไหม หล่อนขอเอาดื้อๆไม่ใช่ของหลวงพ่อโยมเข้ามาฝากไว้ ท่านพระครูตอบตามจริง รู้สึกสังหรณ์ใจว่าโยมสุนีจะไม่ได้ใส่แหวนวงนี้ งั้นหนูขอยืมไปใส่ก่อนวันหลังจะเอามาคืน หล่อนพูดแบบคนมักง่ายมักได้